เรามาตรวจดวงชะตากันดีกว่านะฮะท่านใดที่เกิดในราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีกันย์ราศีธนูราศีมังกรและราศีมีนนะครับท่านต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะครับเพราะเป็นการคอนเฟิร์มดวงชะตาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเรียกได้ว่าครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับก่อนอื่นเลยนะฝากท่านช่วยกดถูกใจฝากกดแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะคอมเมนต์มาเลยนะฮะขอให้สมหวังสมปรารถนาตรงนี้จะสำเร็จสมความปรารถนาของท่านอย่าลืมพิมพ์นะฮะตรงจุดนี้ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับท่านใดที่อยากให้ kritconfirm นะฮะเรียกได้ว่าทำช่องนี้ไปนานๆนะครับฝากอุดหนุนนะครับกำไลกฤษคอนเฟิร์มของผมอันนี้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมได้ทำการอัญเชิญนะครับคาถาสำคัญสำคัญสิบเอ็ดบทเป็นหัวใจเลยนะฮะสลักอยู่ในนี้พร้อมทั้งสัญลักษณ์สิบสองราศีนะครับที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่หนุนดวงพลิกชะตานะครับท่านใดที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองติดขัดมีปัญหาในชีวิตนะครับรู้สึกย่ำแย่นะครับติดขัดไปหมดนะฝืดเคืองนะครับกำไลนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับทำจาก stainless steel นะครับไม่ลอกไม่ดำและที่สำคัญเป็น free size ใส่ได้ทุกขนาดด้วยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะบูชานะครับท่านเองกดส่งข้อความเลยนะฮะตรงนี้นะฮะกดส่งข้อความนะฮะส่งข้อความทักหาผมได้เลยหรือว่านะครับเข้าไปพิมพ์คำว่าสนใจนะครับในคอมเมนต์นะครับได้เลยนะฮะผมจะติดต่อกลับไปนะฮะพิมพ์เลยนะฮะสนใจนะครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับสำหรับดวงชะตาที่เกิดในราศีพฤษภราศีสิงห์ราศีกันย์ราศีธนูราศีมังกรและก็ราศีมีนนะครับนี่คือดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับดวงชะตาของท่านโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่ชีวิตรู้สึกว่ามีความเบื่อหน่ายนะครับรู้สึกว่าเราเองเนี่ยเซ็งๆนะครับทำอะไรอยู่ก็อยากเปลี่ยนนะครับอยากเปลี่ยนแปลงโยกย้ายรู้สึกทุกข์ใจบอกใครไม่ได้นะครับชีวิตต้องรับผิดชอบเรื่องคนอื่นเต็มไปหมดเลยบางคนเนี่ยทำความดีคนอื่นมองไม่เห็นนะนี่เป็นลักษณะนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยก็พอที่จะเอาตัวรอดไปได้แนะนำให้ทำบุญด้วยหลอดไฟและแสงสว่างนะครับตรงนี้จะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นดีขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ฮะดวงชะตาจะมีเกณฑ์นะฮะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับทั้งใกล้และไกลเลยนะครับอาจมีธุรกิจนะฮะที่ติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนอกที่ทำงานนะครับหรือว่าจะมีโอกาสต่างถิ่นแดนไกลเลยนะฮะรวมถึงมีโอกาสเลยนะครับช่วงนี้ชัดเจนนะหรือว่าถ้าไปทำอะไรเกี่ยวข้องกับบริษัทต่างประเทศหรือของเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับตรงนี้จะดีนะครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องสัญญงสัญญาให้ดีอย่าไว้ใจนะครับในการโอนเงินนะครับหรืออะไรเกี่ยวกับการเงินนะครับโดยที่เรียกได้ว่ามีผลประโยชน์แบบมาแรงๆนะฮะแล้วให้เราโอนเงินไปก่อนเนี่ยนะครับตรงนี้ไม่ควรเลยนะครับระมัดระวังนะฮะยื่นหมูยื่นแมวได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าตามดวงชะตามันมีโอกาสที่จะตายน้ำตื้นนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับดวงชะตาของหกราศีนี้นะครับในช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์การที่จะชีพจรลงเท้านะจะต้องไปโน่นไปนี่ออกนอกบ้านบ่อยครั้งขึ้นนะครับแต่การเดินทางนั้นนะฮะอาจจะเป็นไปลักษณะการไปประกอบกิจการหรือทั้งไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวด้วยในตัวตรงนี้มีโอกาสชัดเจนมากเลยคุณเองจะมีงานที่ร่วมกันกับเพื่อนฝูงนะฮะทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องออกงานนะครับหรือว่า ไปเจอผู้คนต่างๆมากมายซึ่งจริงหลังๆแล้วคุณอาจจะไม่ค่อยชอบนะเนาะรู้สึกว่าตัวเองนะไม่ค่อยอยากจะเจอใครแต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องไปเจอนะครับแล้วก็เป็นงานที่อาจจะเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมหรือว่างานที่ต้องทำร่วมกับคนที่มีสีนะประเภททหารตำรวจคนในเครื่องแบบหรือราชการนะตรงนี้มีโอกาสมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยนะฮะโอ้ยหาทางออกไม่เจอเลยการเงินแย่มากเลยนะครับไม่รู้จะทำยังไงต้องบอกว่าคุณนะครับมีโอกาสที่จะมีญาติมิตรนะฮะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลด้านการเงินการทองเป็นอย่างดีนะครับพอหวังได้ครับแต่รายจ่ายอยู่ในเกณฑ์หมดเปลืองมากกว่าเดือนที่แล้วนะครับท่านจะมีลาภผลนะฮะจากงานเช่นค่าตอบแทนค่าจ้างค่าแรงเงินปันผลหรือผลกำไรที่ลงทุนทำไปแล้วการเดินทางนะครับจะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะมีโอกาสได้ผลประโยชน์หรือผลกำไรที่ลงทุนทำไปแล้วการเดินทางไปหาผลประโยชน์การเดินทางต่างๆจะประสบความสำเร็จเช่นไปเจรจากู้ยืมไปทวงหนี้นะครับเหล่านี้จะมีผลสำเร็จที่ดีมากๆเลยในเรื่องของความรักครับต้องบอกว่ามันก็เรียบๆนะไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรคืบหน้าหรือเป็นจุดเด่นในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าคนโสดอยู่นะฮะจะมีมิตรต่างเพศเข้ามาพัวพันใกล้ชิดแต่จะมาในลักษณะของเรื่องการเงินการงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือเขาเข้ามาอาจจะมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการเงินการงานตรงนี้ต้องดูให้ดีนะว่าเข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าและที่สำคัญนะครับคุณเองนั้นมีโอกาสที่จะไปได้เจอเพื่อนเก่านะเพื่อนเก่ามาหาด้วยถ้าโสดอยู่ก็ไอ้เพื่อนเก่านั่นแหละที่อาจจะกลับมาก็อาจจะมาคลิกกับเราได้ตรงนี้มีโอกาสในเรื่องสุขภาพครับต้องบอกว่าสุขภาพในช่วงนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีครับส่วนใหญ่จะเครียดและวิตกกังวลโดยเฉพาะเรื่องงานคุณเองนั้นเป็นคนที่วิตกกังวลมากคิดมากนะครับถ้าลดเรื่องนี้ได้ลงหน่อยเนี่ยเรื่องความจริงจังเรื่องความเครียดเรื่องความตีตนไปก่อนไข้เนี่ยชีวิตคุณจะเรียบง่ายแล้วก็จะดีกว่าเดิมมากๆเลยสุขภาพคุณจะค่อยๆดีขึ้นปัญหานั้นนะฮะจะเกิดกับบุตรบริวารซึ่งอาจจะเจ็บป่วยเป็นไข้เรียกว่าความร้อนสูงนะฮะระบบขับถ่ายผิดปกตินะครับมีอาการอักเสบช่วงนี้ระมัดระวังทั้งตัวคุณและบุตรหลานเกี่ยวกับของมีคมนะฮะจะมาบาดได้นะฮะควรจัดบ้านให้เป็นระเบียบอย่าวางข้าวของระเกะระกะมันจะมีเรื่องวายเกิดขึ้นกับบริวารของท่านเช่นเดียวกันระมัดระวังการเดินเตะเดินชนบาดมืออะไรพวกนี้ด้วยนะฮะระมัดระวังสำหรับเลขมงคลของคุณนะฮะในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกกรกฎาคมหกแปดนะครับนั่นก็คือห้าหกหนึ่งสี่นะครับถ้าลองสับกันนะไม่ว่าจะเป็นห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสี่ หกห้า หกหนึ่ง หกสี่ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็สี่ห้าเหล่านี้นำโชคให้กับคุณนะครับ